รวม สิบ สตรีเลอโฉม ตำนานโลก มีเลดี้ที่เปลือยขี่ม้ารอบเมือง อันดับหนึ่ง แค่รูปวาดยังเย้ายวน ตามการรวบรวมของเว็บไซต์ Listamaze ซึ่งกล่าวถึง สิบ ผู้หญิงงดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคกลาง และสมัยโบราณในฝั่งตะวันตก มีทั้งผู้ที่เป็นวีรสตรีในสงครามร้อยปี ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ผู้ที่มาในฐานะผู้ลี้ภัย หรือเป็นนักเต้นชื่อดัง เรามาสำรวจกันเลยว่า ใครคือ สิบ ผู้หญิงงดงามที่สุด อันดับที่ สิบ โจนออฟอาร์ค ศตวรรษที่ สิบสี่ โจนออฟอาร์คได้รับการยกย่องเป็นวีรสตรีแห่งฝรั่งเศส ในสงครามร้อยปี ระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษ หลังจากสิ้นชีวิตแล้ว เธอถูกคริสตจักรคาทอลิก ยกย่องให้เป็นนักบุญ เธอเกิดในครอบครัวชาวนา ณ ดอมเรมี ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส เมื่อเริ่มมีบทบาทด้านสงคราม เธอกล่าวว่าได้รับการช่วยเหลือจากเหล่าเทวดา ในการสนับสนุนให้ชาลส์ที่ เจ็ด ขึ้นครองราชย์และฟื้นฟูฝรั่งเศสให้หลุดพ้นจากการปกครองของอังกฤษ
ในช่วงหนึ่งของการทำสงคราม เธอสามารถปลดล็อกการล้อมเมืองออเลอองได้ภายในเวลาเพียง เก้า วัน และจากชัยชนะหลายครั้งที่ตามมา โดยฝีมือของโจร ชาลส์ที่ เจ็ด ก็ได้ขึ้นครองราชย์ที่เรมส์ เหตุการณ์นี้ช่วยยกระดับขวัญกำลังใจให้กองทัพฝรั่งเศส และปูทางสู่ชัยชนะสุดท้ายของประเทศ แต่เศร้าเมื่อถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ขณะอายุราว สิบเก้า ปี เธอถูกจับกุมและถูกประหารชีวิตด้วยการเผา โจนออฟอาร์คได้โฉมไว้ในบทเพลง ซีรีส์โทรทัศน์ และวิดีโอเกม ในฐานะตัวละครวีรบุรุษที่งดงามและกล้าหาญ แม้รายละเอียดบางส่วนเกี่ยวกับชีวิตของเธอ จะมีทั้งที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเรื่องเล่าที่ถูกบอกต่อกันมา